เป็นธรรมชาติงามๆเนาะค่ะเนาะอายุป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะธรรมชาติสวยๆเนาะค่ะร่มก็สิมาเป็นบาทแห้งเนาะค่ะเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ขอให้ มีความสุข เฮงเฮงปังปังให้กันแมนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณบัญญัติ ชัยสิทธิ์เนาะค่ะเนาะแมนมเนาะสวัสดีปีใหม่นะคะเป็นธรรมชาติงามๆเนาะค่ะเนาะ อายุป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะธรรมชาติสวยๆเนาะค่ะร่มก็สิมาเป็นบาทแห้งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีคุณบ้านสวนสุดใจค่ะบ่แม่นท้องปอนสิได้ลง เวทีไว้ๆอยู่ติเนาะเพิ่นมาหลายเสียงว่ามีผู้ใดเนาะค่ะเงียบเงียบแต่ว่าก็มีเสียงลมพัดใบอ้อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> อ่าเพราะว่าต้องปอนมานั่งอยู่ป่าอ้อยเนาะค่ะมื้อนี้หาหมองเนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นมาหลายรอบแล้วแต่เพิ่นหอก็เข้าบ้านได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะ วันขออนุญาตถามนะค่ะเด้ออ่าผู้ใดได้ยินก็บอกท้องปอนเนี่ยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าท้องปอนมานั่งอยู่ป่าอ้อยเพิ่นเนาะค่ะท้องปอนมานั่ง <laughs> เพื่อน คิดสิ่งใดก็ขอให้ ได้สมหวังทุก อย่างนะคะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณติ๊กสวัสดีค่ะยินดีเช่นกันนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะเดี๋ยวเนาะค่ะเทศนาเทศกาลเนาะค่ะเนาะแล้วก็เทศกาลอีกช่วงหนึ่งก็สิเป็นอยู่ช่วงพุ่นละ <laughs> ไอ้ช่วงนี้ปีใหม่วันปีใหม่เนาะค่ะเนาะ กับเพื่อนๆก็คือสิบ่ท่านสะดวกก็มีเนาะค่ะ อ่าบางท่านบางข้าวเนาะค่ะเนาะต้องปอนก็เลยสะดวกก็ทักทายกันเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมนะคะ <coughs> ได้ยินเสียงดังแห้งเริ่มสิว่าเห็นหงแล้วเนาะค่ะท้องปอนก็ได้ <laughs> เริ่มจะตาลายแล้วเนาะค่ะเนาะเอาเบิ่งคักๆกันเด้อค่ะ บัดนี้ก็เลี้ยวเห็นโปรไฟล์เนี่ยเนาะค่ะว่างันต้องปอนเหลี่ยมตาหลายหลายเนาะค่ะเนาะนั่งเบิ่งชมปลาอ้อยไปลูกไผ่เพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าท้องปอน อ่าบ้าน อันท้องปอนเองก็บ่มีผู้ใดมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นก็บ่ได้ว่างงานมาสะดวกสบายในการเดินทางเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนแต่สมัยท้องปอนไปนี่บ่สะดวกจักแนวเนาะค่ะเป็นกันนะคะคุณยืนพวงแก้วเนาะค่ะ <laughs> อาต้องปอนก็สินั่งหัวอยู่ผู้เดียวจังซี่เนาะค่ะน้ำจังบ่จังบ่อยากนอนเนาะค่ะเนาะจริงแล้วท้องปอนก็ว่าสิบ่ทันได้เปิดบ้านเนาะค่ะก็แต่แรกก็อยากเปิด หวัดดีปีใหม่จ้าวัดสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณหนูเรียนคุณ วิไลพรก็สวัสดีคุณประนอมหรือว่าคุณไข่ตุนเนาะค่ะเนาะ ปีไหนไหน เราก็ส่งกำลังใจสวัสดีเพื่อนเพื่อนเจียเตอร์ทุกคนนะคะ อามื้อนี้ท้องปอนก็ขึ้นมารายงานยืนยันตัวตนเนาะค่ะเปิดค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณค่ะไข่ตุนนะคะเนาะสวัสดีคุณบัญญัตินะคะสวัสดีทักทายกันนะคะเด้อทักทายกันคือเก่าเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเนาะค่ะ <laughs> ปีนี้นะท้องปอนกันเลยว่าโอ้สะดวกแล้วก็เลยเอ่อเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากับมีเสียงลม พัดใบอ้อยแห้งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณสำลูคุณ ท้องปอนจำบ่ได้เนาะค่ะจักไผมาเนี่ยเนาะค่ะแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อจำบ่ได้เนาะ ในทางโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะเพราะว่าท้องปอนก็อยู่ท้องหน้าเนาะค่ะเนาะเปิดบ้านอยู่ที่ จริงแล้วท้องปอนก็ว่าที่บ่ทันได้เปิดบ้านเนาะค่ะก็แต่แรกก็อยากเปิด หวัดดีปีใหม่จ้าวัดสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณหนูเรียน มีรถผาป่าเพิ่นมาจังไดขี่รถบัสมานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ รถอันใดก็บ่มีเนาะค่ะสมัยแตะก่อนเนาะค่ะเนาะครับมาบ้านสวัสดีคุณบ้านสวนสุดใจค่ะบ่แม่นท้องปอนสิได้ลง เวทีไว้ๆอยู่ติเนาะเพิ่นมาหลายเสียงก็ได้เห็นอันใดก็บอกไปนำมันนั่นเนาะค่ะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะเนาะค่ะเนาะก็สวัสดีนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเด้อเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ อาสิ่งใดบ่ดีก็ขอให้ดีเนาะค่ะเริ่มต้นสีกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีแวะมาทักทายให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะปีใหม่นี้ก็พนาสมาลมแห้งแต่ฮะนี่ เพราะว่าอยู่หันกะบางครั้งบางคราวหาหาเสียงเพิ่นเปิดเพลงหลอดมาเนาะค่ะเนาะ สอดส่องมา กะจำบ่ได้เนาะค่ะว่าคุณยืนพวงแก้วอยู่วลาสาบชมอยู่ใสเนาะค่ะเนาะต้องปอนกะจำบ่ได้เนาะค่ะ เอาเพิ่นเคยเนาะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีคุณหนูเรียนมูลพาทีเนาะค่ะเนาะคุณไข่ตุนก็สวัสดีคุณหนูเรียนบ่เนาะเนาะค่ะเนาะ ค่ะมีแต่ลมธรรมชาติเนาะค่ะอยู่กับท้องปอนเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็อยากขึ้นมาอ่าสวัสดีปีใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดี ก็จำบ่ได้เนาะค่ะว่าคุณยืนพวงแก้วอยู่วลาสาบชมอยู่ใสเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็จำบ่ได้เนาะค่ะ เอาเพิ่นเคยก็ที่มีการสังสรรค์กันเนี่ยธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ผ่านมาพอผ่านมาอาเจอเขามาทักทายกันก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะก็ดีใจแล้วท้องปอนก็เลยเอาไปนั่งอายุแบบสำบายสำบายพะนะว่าไหม สวัสดีค่ะเฮงเฮงรวยรวยปีใหม่ค่ะ ขอให้สมหวังกันทุกคนนะคะโอ้ยนอโทรศัพท์ต้องก่อนเนาะ เสียงใบอ้อยท่านผู้สนับสนุนนะคะ มื้อนี้บ่เคยเห็นเพื่อนๆ <coughs> เปิดบ้านปานใดเนาะค่ะเนาะกะเนาะค่ะเพิ่นยังเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะเนาะ <coughs> เพิ่นยังเฮ็ดงานอยู่ อีกคนหนึ่งก็บ่ก็บ่ได้มาเนาะค่ะเพิ่นก็ คุณทองปอนสวัสดียินดีต้อนรับนะคะสวัสดียินดีต้อนรับค่ะคุณจารุวรรณเนาะค่ะเนาะสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้มีความสุขนะคะ นะคะคุณจารุวรรณขอบคุณมากๆนะคะ อันขากล่องบ้านในเทียงนะคะเนาะพอตั้งใบอ้อยท้องปอนก็เลยต้องจับเบิ้งก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอากำลังหันหาอวยหมองอีกกันเนาะค่ะเนาะ คุณ จารุวรรณ พงศวัยเนาะค่ะเนาะสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะเนาะค่ะคุณวิไลพรก็สวัสดีปีใหม่คุณประนอมหรือว่าคุณ คือ เป็นเหตุงาน ที่เป็นช่วงนี้คือมาบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็คือสิเป็นช่วงหลังๆเนาะค่ะเนาะก็ หมู่เพิ่นก็มาหลายเนาะค่ะเนาะมาหลายไหลบ่ทันได้ลงยังบ่ทันได้ถึงเนาะค่ะเนาะอ่าช่วงไหนนั่นก็ลงเนาะค่ะเนาะเพิ่นๆจ๋าถ้าบ่มีเพิ่นเข้ามาช่วงไหนไหนท้องปอน สวัสดีทักทายค่ะคุณยืนพวงแก้วเนาะค่ะเนาะ อ่าเงาไปจักน้อยเนาะค่ะบางครั้งบางคราวเพิ่นๆก็อาจสิมาบ่ทันได้ฮอดเนาะค่ะเนาะ ท้องปอนก็เลยเงาไปสี่สิบห้านาทีอ่ามื้อนี้บ่เป็นจังไดเนาะค่ะม่วนกันอยู่บ่เนาะเนาะค่ะเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ ก็คือคือมื้อนี้ก็คือสิสังสรรค์กันอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อคืนนี่ส่งท้ายมื้อนี้ก็สิสังสรรค์วันปีใหม่เนาะค่ะก็คืออยู่สิประมาณนี้ขอบคุณคุณติ๊กนะคะคุณติ๊กนวลจันทร์ศรีนามเนาะค่ะอ่าถ้าบ่เห็น <laughs> ต้องซื้อท้องปอนก็อันบ่ถือเนาะค่ะยัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านระบบสวัสดีค่ะท่านผู้สนับสนุนค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะค่ะไปหาเห็ดอย่างอื่นกลับมาทักทายใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะคะมีไผ่มาเนี่ยครับโอ้ยบ้านมา <laughs> ท่านผู้สนับสนุนนะคะ เมื่อนี้บ่เคยเห็นเพื่อนๆ <coughs> เปิดบ้านปานใดเนาะค่ะเนาะกะ สิประมาณหกทุ่มเนาะค่ะ อ่ารอ ชัยโยสวัสดีปีใหม่นั่นได้ยินเสียงดนตรีเพิ่นเปิดแห้งเลยที่ค่ะมัน คุณไข่ตุนเฟมิลี่เนาะค่ะ คุณวิไลพรก็สวัสดี อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะแต่ว่าออกมาเปิด อ่าอยู่ตรงไหนตรงหน้าเนาะค่ะเนาะของขวัญอยู่หน้าเนาะค่ะเนาะ อ่าช่วงนี้ก็เปิดบ้าน ยืนยันตัวตนค่ะ มือนี้ท้องปอนว่าสิเปิดจักสี่สิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะอ้อมเนาะค่ะแล้วก็ คุณติ๊กเนาะค่ะแล้วก็คุณน้องสำรวยอยู่บนโปรไฟล์กับเหลี่ยมตาเนี่ยเห็นตาน้องสำรวยเนาะแล้วก็คุณไพฑูรย์วงศ์สมศรีเนาะค่ะเนาะหรือว่าไต่เทียนเอาเนาะค่ะสมัยก่อนเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังจังแนวเนาะค่ะเนาะโทรศัพท์มีหยังก็บ่มีเนาะค่ะบ่สะดวกสบายจักอย่างเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่เฮาก็อยู่มาได้เนาะค่ะเนาะเราก็อยู่มาได้เนาะค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่บ้านสวนสุดใจสวัสดีปีใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณพี่เนาะค่ะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เนาะอันก็คือสิได้สามสิบห้านาทีแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> คือสิทอทูมือเนาะค่ะเนาะอาท้องปวนก็สิขอ อาลงเวทีซะเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเสียงดังมากๆเพิ่นขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อยู่เงียบๆผู้เดียวอยู่หน้าเนาะค่ะเนาะอ่าเปิดบ้านจักหน้อยค่ะนะสันติ ก็เลยได้มาเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะเปิดบ้านยืนยันคุณ ท้องปวนจำบ่ได้เนาะค่ะจักไผมาเนี่ยเนาะค่ะแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อจำบ่ได้เนาะ